ว้าว เปิดประสบการณ์กับการกินทุเรียนนกหยิบครั้งแรกในชีวิต ทุเรียนแกนี่สุกคาต้นเลย ป้าเปิ้นขับรถก๋ายมาบอกว่าเป็น เอฟ ซี น้องไก่ก็เลยเอามาฮื้อเจ้า ไก่ก็เลยจะโชว์ฝีมือการปอกทุเรียนเห็นสักหน่อยแต่ปอกยากมาเหมือนทุเรียนหมอนทอง แต่พงก็เลยได้มาปอกฮื้อเจ้าของสวนลุงสว่างปอกให้กินเองเลยนะ ไอ้วีก็เลยว่าติปอกบ่ได้เพราะว่ามีดมันบ่คมก็เลยเอามีดใหม่มาฮื้อเจ้า เย้ได้มาแล้วพูแรก สีเหลืองงามงามพอจิ้มเข้าไปกำแรกอื้อหือบอกเลยว่าคิมนี่หวานนัวขนาด รสชาติบ่เหมือนหมอนทองนะเจ้าจะหวานหวานมันมันๆเนื้อเหนียวเหนียวบอกเลยว่าเหมาะเหมาะเป็นการกินทุเรียนที่มีความสุขขนาด เพราะเนื้อทุเรียนนกหยิบแต่เจ้าจะออกสีเหลืองๆ ทุเรียนติสุกคาต้นบอกเลยว่าล้ำแต่แต่บ่เคยกินที่อี้ที่ไหนมาก่อนเลย แต่พงบอกว่าทุเรียนบ่ได้มีแค่หมอนทองกับชะนีหนา มีหลายพันธุ์ขนาดเป็นสามร้อยกว่าสายพันธุ์ปุ้น มาถึงสวนลุงสว่างแล้วต้องค่อยๆจิ้มไปทีละน้อยทีละสายพันธุ์เจ้า